สวัสดีครับพี่ๆในกลุ่ม ดับเบิลยู อาร์ นะครับวันนี้บังมีโอกาสดีนะครับได้มาเปลี่ยนชุดไดสตาร์ทและเฟืองสตาร์ทแต่งนะครับจากร้านบังนะครับ ก็มีพี่ ดับเบิลยู อาร์ นะครับอยู่ใกล้เคียงกับบังนะครับเข้ามารับบริการที่ร้านบังนะครับบังยินดีรับทุกคนนะครับหรือต่างจังหวัดสามารถสั่งไปใส่ได้เลยนะครับก็วันนี้บังรื้อมาแล้วนะครับเจอปัญหาเพิ่มอีกปัญหาหนึ่งก็คือน็อตที่สามตัวที่ยึดคลัตช์วันเวย์ครับขาดด้วยเดี๋ยวบังต้องไปเจาะน็อตเอาออกก่อนนะครับ ไดแต่งในของเดิมเนี่ยนะแตกละ ของแต่งนะครับฟันจะหนากว่าเยอะเลยนะ ของแต่งด้านซ้ายมือนะครับเฟืองแต่งด้านซ้ายมือเฟืองเดิมขวา นะครับเฟืองแต่งตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนพร้อมไดด้วยนะครับ ไดก็เป็นไดแต่งนะสำหรับใครที่จะทำเครื่องอัพซีซีก็สามารถใช้ชุดนี้ได้เลยชุดเดียวจบ นะครับ รถเดิมรถอัพซีซีใส่ได้หมดเลย โอเคติดตั้งกันต่อ นะครับไดสตาร์ทก็ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ เนี่ยครับเฟืองแต่งเราก็ใส่เข้าไปแล้ว จะเป็นแบบเฟืองใหญ่นี่นะครับ ก็ตอนใส่ก็ต้องถอดล้อแม่เหล็กนะครับเพราะว่า มันติดนะครับ ก็โอเคเสร็จแล้วก็ ใส่ทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมได้เลยนะครับ ครับตอนนี้บังก็เริ่มประกอบกลับนะครับเอาน็อตไปเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะใส่คลัตช์วันเวย์กลับไปแล้วนะครับ ก็นี้เริ่มประกอบกลับเลยนะครับ ปิดฝาแข้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเดินสายไฟนะครับเดินสายไฟของมอเตอร์นะครับจากมอเตอร์สตาร์ทไปเข้ากับปลั๊กของรถนะครับก็จะเป็นปลั๊กแบบตรงรุ่นนะครับก็คือถอดของเก่าเสียบปลั๊กของใหม่ได้เลยนะครับ ในสตาร์ทครับก็ติดตั้งเสร็จแล้วไม่มีอะไรมากนะครับปลั๊กก็คือเป็นปลั๊กไฟ ตรงรุ่นก็เข้ามาเสียบในปลั๊กนี้ได้เลย นะครับจะมีปลั๊กไดสตาร์ทอยู่ในนี้ครับก็เสียบเข้าไปได้เลยเป็นตรงรุ่นเลยนะครับ โอเค ใส่ท่อใส่อกก็เสร็จแล้วครับ นะครับบังก็เริ่มใส่ท่อกลับเลยนะครับ รอพร้อมใส่ท่อเสร็จก็เราก็จะสตาร์ท test กันแล้วนะครับแต่ก่อนสตาร์ท test เนี่ยเช็คระดับน้ำมันเครื่องด้วยนะครับเพราะว่าบางคันเนี่ยถ่ายออกมาหรือว่าเปิดฝาแข้งเนี่ยน้ำมันเครื่องมันหกออกมานะครับดังนั้นเช็คน้ำมันเครื่องให้อยู่ในระดับนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมไปซิ่งต่อแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจไดสตาร์ทแต่งนะครับ ติดต่อบังมาได้เลยนะครับ ผ่านแชทส่วนตัวหรือผ่านเพจ AKK Racing ได้เลยนะครับ เรามีพร้อมจัดส่งนะครับ